ว่าผู้ใหญ่มีนะครับสุวรรณภูมิ เน็ตผมสิพยายามผมสิไล่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะพี่น้องเพราะว่าเน็ตหม่องนี้มันบ่ดีเด้ ถึงตัวสองหมื่นห้า ตัวใดสองหมื่นห้า แม่นี่บ่ งามบ่พี่น้องงามบ่อายุจักปีแล้วงัวนี่
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน สัญญาณบ่ดีครับคุณบรรจงมันมัน เน็ตมันบ่ได้หม่องนี้เด้อผมสิบอกให้นิดนึง เน็ตบ่ดีเลย หมื่นห้าบ่ ตัวเท่าใด ตัวเท่าใด ครับ สองหมื่นห้าพัน
เชื่องเชื่องเชื่องหู้หู้
เหยียบขี้ง่วงไว้
ได้บายได้
โอ้ยสัญญาณ สิแก้ปัญหาใหม่เด้พี่น้องมันสัญญาณบ่ได้เลยตอนนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีการจังไดจังสิได้ ถ้ามันบ่สามารถที่ออกอากาศได้พี่น้องก็ไปเบิ่งช่องปกติเด้ สิลงให้ตลอดเป็นคลิปเป็นคลิปเอา เอา สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ตัวแม่เนาะ
เอาว่าว่าก่อนเลยผ้า
ตัวผู้อยู่ไสเนี่ย
ไปซื้อเบี้ย
ตัวผู้อยู่หม้องใด บ่มีมีตัวเดียวนี่บ่ ตัวเดียวเด้อเอา
ผ้าแก่เบี้ยวันนี้ โอเคสร้างมัน
เอาเลขมาก่อนเร็ว
ศูนย์แปด
ครับ
ห้าสี่เจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดสาม
ครับผมเอา
สี่ครับ
หนึ่งสี่พร้อมบ่ เน็ต ต้องต้องเปลี่ยนจุดไหมครับเดี๋ยว สิไทยไล่สดนี่สิไล่เฉพาะด้านหน้าเด้ ไปฮอดต้นทำช้าด้านหลังนี่มิดอิ่มซิมเลย พยายามไล่สด หน้าก่อน
วัวตัวสีดังๆ วัวผู้เนาะ อ่าวัวตัวผู้เด้อ
งัวผูขายดีเหมือนนี้ครับบอก
สีดังๆมันหลุดไปในสนาม
แจ้งข่าวนิดนึงเด้อตอนนี้เวียดเวียดนามปิดด่านได้พี่น้องปิดด่านปิดด่านอยู่ นี่มันก็ยังเหลืออยู่นี่ ปิดด่านไหม ปิดด่านไหมตัวนี้ ด่านปิดไหมฮะ
ผู้ใดผมบอกแจ้งเพิ่นก็แล้วกัน
เอา เอาหูหมดแล้วเว้ย โอ้ยบักเหลี่ยใหญ่แล้ววะ ดีแล้วเนาะครับเนาะชัดเจนแล้วโอเคครับผมมันอยู่ที่ จุด ขายแล้วบ่
เออ
เท่าไหร่นี่เนื้อ
หมื่นสี่
หมื่นสี่เอาไปละหมื่นสี่ ตัวบอกใหญ่หนึ่ง อ่านเป็นเนื้อเมื่อตัวใหญ่นี่ บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเอาใช้พอละลายใส่ เอ้ากูเบารอ กูเบารอเอ้างามบ่งามบ่เอ้ยสาวสาวงามเดียวๆนี่บ่ เอาแดงบ่แดงบ่บ่แดงแต่แขวเนาะตัวนี้ ได้ปานใด สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท มันอายุเดือนเหรอพอ แปดเดือนกว่าลูกไผน้อนี่ลูก ลูกสามหนึ่งแปดเดือนกว่า ผู้ใดหาหางัวไปเลี้ยงตัวนี้ก็ สองหมื่นสิบห้าร้อย สัญญาณเน็ตมาแล้วเนาะ เอาเบิ่งไทยที่นี่เบิ่งไทย ครับผม บรรยากาศ ของปอดอลลาร์เด้องัวแปดเดือนกว่าลูกเทียบสามหนึ่ง เบิ่งดอกเรา นอกดีครับผมอนาคตแม่พันธุ์แม่บอกเด้อตอนนี้ผู้ใดต้องการหาอยู่ เอา แข้งขาเราเบิ่งเอาเด้อ สิพยายามทายทายกว่าเน็ตเน็ตจะล่มเด้ พอมาก่อนเร็วเบอร์เหล็กมา เบอร์โทร
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
โทรมาเลยบ่มีตำหนิเรียกง่าย
สวยพี่น้องครับโอ้ยเรา
งามแดง
เรารับประกันทุกอย่างตัวอย่างนำล่างได้
เออนี่แหละหัวแดง
ติดลูกเคียบสามหนึ่ง กับพ่อใหญ่มีเป็นน้ำมันกันครับ บ้าหัวหล่อดีเถอะวะ แม่ลูกไล่ไปไหนพอแม่ลูกเนี่ย โมแม่ของเจ้าบ่
ใช่ได้แม่ลูกนี่
ใส่ตัวใด
นะโค้มนะครับ
เอา โอ้มือนี้ง่วง่วแม่ลูกหลายเด้อมือนี้แม่ลูกลูกแรกเห็นบ่
โคมลูกผู้แม่ลูกแรก แม่นครับ
เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแม่ลูกลูกแรกครับ เมื่อกี้เนี้มันลมไหม ผมทายมือนี้สมปล่อยน้อยไปนั้นปราบเสี้ยนเด้
เน็ต
เน็ต
เน็ตบ่ดี
เน็ตบ่ดีเลยมือนี้มีแต่คนบอกว่าเน็ตบ่ได้เลย มันเป็นเน็ตเสาครับเสามันตั้งอยู่หน้าทางค่ายทหารพุ่น
ไก่
มันไกลมาแม่นทางย่านจากข้างบนน่ะผมฮู้อยู่ ต้องพยายามธรรมดาใส่ธรรมดาเอา
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกลูกจักเดือนละ
ลูก
ตัวนี้พอพันได้เนาะ
เดือน
ลูก พอพันได้พี่น้อง
แม่น
แม่นี่เป็นเฟียมใหญ่ๆสามหมื่นหก
แม่นสูงร้อยห้าสิบขึ้น
ร้อยห้าสิบขึ้นเด้อเอาเบิ่งทั้งพี่เบิ่งทั้งพี่
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพันบาทครับ
ต่อรองได้
ต่อเน่าเด้อพี่น้องเด้อลูกนี่หกตัวได้ก็เดือน
ประมาณหกเดือนนี่แหละ
มันแมนอยู่ว่าเอางอใหญ่ป่ะนี่แม่
จังหวะแนวซื้อเข้ามาเนาะ
อุ้ย เอาหกเดือนกับหกเดือนครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนอยู่ประมาณนี้แหละง่วง
ผู้ใดมองหางัวเลี้ยงอยู่ไปเด้อตอนนี้ครับผม หกเดือนกว่าลูกอนาคตข้างหน้า ลูก ลูกผูเนาะ
ครับ
แม่แล้วคือสิมีลูกมาตัวหนึ่งแม่นบ่วะแม่นบ่
ลูกแรกนี่แหละนี่ลูกแรก
ลูกแรกบ่ อ๋อบังแรกนี่เป็นบังบังสาวเนาะบังสองมันขีดสองขีดนะ
แมน
เอาไซเบอร์มาให้ผมมาที่นี่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
หกแปดสองแปด
หกแปดสองแปดงวดลูกแรก
งัวอยู่เครื่องใน
ถ่ายทางนี้
ดีดีครับทั้งแม่ทั้งลูก บ่บ่เชื่อหรอก
โอ้จักโตเราจะขายนั่น
ขายสองตัวเอาไปงัวใหญ่ก็ขึ้นแล้วพุ่น
สายเนื้อบ่
ที่จุงไปตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
โอ้
ขายขายให้เวียด
บักโตใหญ่น่ะบ่ ปาด มันถือๆอยู่เว้ย เอาเลขเลขใส่ไม้เบิ่ง
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
หกแปดสองแปด
หกแปดสองแปด ไปไปมาหน่อยเดี๋ยวเขาโทรหาอีกดอกโทรหาแล้วง่วยอยู่สนาม วัวอยู่ในสนาม เอ้า มีควายตัวหนึ่งวะแล้วไอ้เตยมีอีกตัวเตยมันนำกันอยู่
เบิดแล้ว โอ้ยังอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่คาราบาวนี่วะ
ยังคาราบาว
ซ้ายไปนะคาราบาวนี่
คาราบาวนี่บ่พอหมื่นไหน
<laughs> โอ้ย
เขาให้แต่หลอดหมื่น
หลอดหมื่นบ่เอา มีอยู่ตัวหนึ่งครับผม มันคือแบบลงไป <laughs> มันได้กินยาเนาะ โอ้ เอา
ดีละหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ ของโบราณพี่น้องเด้อ
จักบาทเนาะแนวนี้เนาะ
หลอดหมื่นเพิ่นว่าเมื่อกี้ เออมันหลอดขาย เอาไปใส่ลอยกระทง เด็ดจังดีอยู่เนาะพี่น้องทักมาเบิ่งเน็ตดีอยู่บ่อันนี้บ่ดีผมจะออกเด้ ผมยามันมันหมดนะ เอาว่าที่นี่ย่างมาด้านหน้าเนี่ยว่าที่นี่ครับ เดินมาด้านหน้า โอ้ยนี่ก็ เดี๋ยวย่างไปทางหน้าก่อนเด้อ ส่วนมากเป็นงัวเนื้องัวโครง